ก็อยากเรียนแบบเป็นแนวให้เด็กมัน ลูกหลานแบบ หนูเรียนมานะเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้
ค่ะ อ๋อก็เลยมาเรียนต่อแล้วเรียน
เราก็มาเรียนมา
ใช่ว่าคนเรามัน ไม่แก่ที่จะเรียนรู้การเรียนรู้เนี่ยมันสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตจริงๆเลยก็เลยอยากให้ดูคุณยายเป็นตัวอย่าง
ก็อยากเรียนแบบเป็นแนวให้เด็กมัน เรียนตามเวลานั้น
อ๋อ
พอดีแบบ
ค่ะ
ลูกหลานบอก ไปทำงานลูกหลานบอก หนูเรียนมานะเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้
ค่ะ อ๋อก็เลยมาเรียนต่อแล้วเรียนตอนนี้เอกอะไรอะคะเรียนวิชาอะไรคะ
เราก็มาเรียนมา ก็วิชาเกษตรศาสตร์แล้ว
เกษตรศาสตร์อ๋อ
เกษตรและสหกรณ์
ค่ะแล้วที่ตอนนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
ทำเกษตร
อ๋อทำเกษตรดีเลยค่ะบ้านหนูก็ทำเกษตรค่ะดีเลยค่ะทำก็สอนได้ไหมคะ
ทำเกษตร ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
<laughs> เก่งมากเลยค่ะ
ไม่มีเวลาดูเสือครูมันไม่มีเวลาดูไงถ้ามีเวลาดูมันก็
อ๋อ ค่ะ
เพราะงานทำงานกับ
ค่ะ
พัฒนาชุมชนด้วยเป็นผู้นำพัฒนาชุมชนด้วยแล้วก็ทำอสมลูกมาเอง
อื ม ตอนนี้อยู่ที่ไหน อ๋อมาเองมายังไงคะ
ลูก มารถไฟ
อุ้ยทำไมเก่งจัง
รถไฟมารถตู้มา
แล้วตอนแต่งตัวเป็นชุดนักศึกษาด้วยโอ้ยน่ารักเชียวค่ะ
วันนั้นนะคะก็คือเป็นการสอบของมหาลัยแห่งหนึ่งนะคะซึ่งทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็ได้เป็นศูนย์สอบค่ะครูก็เลยได้มีโอกาสไปคุมสอบค่ะแล้ว ทางมหาลัยเนี่ยเขาก็ไม่ได้บังคับนะคะว่าจะต้องแต่งชุดอะไรแต่ขอให้เป็นชุดสุภาพอะค่ะทีนี้เนี่ยคุณยายอะค่ะก็ใส่ชุดนักศึกษามาสอบค่ะ ก็เลยคุณครูเห็นก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้แล้วก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะเห็นคุณยายน่ารักดีค่ะรู้สึกแบบดีใจมากเลยค่ะแล้วที่เห็นคุณยายใส่ชุดนักศึกษามาค่ะเป็นภาพที่น่ารักมากๆแล้วครูท่านอื่นก็ชื่นชมตลอดเลยค่ะว่าคุณยายเขาใส่ชุดนักศึกษามาสอบตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าแกเรียนมานานแล้ว
น่าจะสักปีสองปีมั้งคะเท่าที่เห็นนะคะคุณยายบอกว่าวันที่มาตอนที่มาเรียนนะคะข้อแรกเลยก็คืออยากเรียนให้ลูกหลานดู แล้วก็อยากเรียนให้ มีความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่ลูกหลานพูดอะไรเขาก็จะได้แบบเข้าใจในสิ่งที่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเอาความรู้ที่เขามาเรียนนะคะไปทำการเกษตรที่บ้านอะค่ะแล้วก็ตอนนี้เขาก็ทำปุ๋ยทำอะไรทำเองหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้าน รู้สึกดีใจมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกแค่ว่าคนเรามัน ไม่แก่ที่จะเรียนรู้อะไรเลยค่ะก็คือการเรียนรู้เนี่ยมันสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตจริงๆเลยค่ะ ก็เลยอยากให้ดูคุณยายเป็นตัวอย่างว่าถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วคุณยายก็ยังมีความมุ่งมานะมีความพยายามที่จะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ดูคุณยายเป็นตัวอย่างค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ